Space Colony เส้นผ่านศูนย์กลาง 6.4 กิโลเมตร หมุนรอบตัวเองในทุกๆ 113.5 วินาที สร้างแรงหนีศูนย์กลางได้ 1G ท้องฟ้าไม่ได้อยู่ข้างบนศีรษะ แต่อยู่ใต้เท้าของเรา เด็กที่เกิดในโคโลนีอย่างพวกฉัน ไม่รู้จักแรงโน้มถ่วงของจริง ไม่รู้จักท้องฟ้าของจริง รวมทั้งทะเลของจริงด้วย เดิมพันเงินรางวัลต่อสู้กันด้วย mobile suit Clan Battle
คนดีๆไม่มายุ่งกับ clan battle หรอก
ผมชูจิ
มาชู เนียง ชื่อน่ารักกว่าที่คิดเนาะ
นี่เธอ ลง clan battle มะ
เด็กน่ะไม่ต้องมายุ่งเลย เดี๋ยวก็ตายหรอก
ยังเด็กอยู่เลยนี่นะ
Clan Battle มันคือการเดิมพันชีวิตนะ
ใช้ mobile suit จับคู่มาร์คสู้2 ต่อ 2 ถ้าทำลายส่วนหัวอีกฝ่ายได้ก็ชนะ
เธอก็เห็นที่อีกฟากงั้นเหรอ
ชนะไง เชื่อฉันสิ จะลง clan battle ด้วยกันใช่ไหมะ
จงต่อสู้นะ กันดั้มบอกแบบนั้น
เด็กนั่นรู้จังหวะซะด้วย อาจเป็นตัวจริงก็ได้
ถ้าไม่สู้ เราตายแน่ ชูจิ
มาชู
ท้องฟ้าเนี่ยมีอิสระเหรอคะ?